ฝากคาตามาคาตาผู้ซะก่อนเนาะ
ครับผม บทท่านบอกยังหลาย ล่ำมีแม่เขาฟังสะก่อนช่วงแรกเอาใจพูดเท้าซ้ำหน่อยรุ่นไงสะก่อน รุ่นนี้กันเดือนเพิ่นมา เดี๋ยวช่วงเด็กๆผู้สาวซ้ำหน่อยผู้บ่าวซ้ำหน่อยจังคอยว่ากันอีกที่หนึ่ง เมื่อดีบนลายสายเง่าได้มีโอกาสมาพอหน้าพอตากับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่าก่อนสิไปสิมาสิ่งที่เริ่มบ่ได้ก็คือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานคำก่อนให้อ่าน ก่อนผมสิผ่านมาขึ้นเวที ขันหากว่าบ่มีอาจารย์สอนสั่งผมก็บ่กล้าย่างขึ้นสู่สนาม คุณคบดีความงามลืมบ่ได้ดอกอาจารย์เพิ่นผู้บอกผู้สั่งผู้สอน คุณอาจารย์แน่นอนจังย่อมือสาธุ โอเคครับ เดี๋ยวอีกจัก10 นาทีเดี๋ยวขอโซช่วงเปิดงานกันแล้วกันนะครับเนาะ อีแม่ได้หยังกิน ในบักทันตะวันบ่ โอ้ ละเนาะ เลี้ยวจะมาสาธุสาธุพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง คุณพระพุทธอยู่หลังคุณพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลาง คุณพระสงฆ์อยู่เก้าคุณพระอาจารย์เจ้าดอกไม้อยู่หัวใจ แล้วจะมาสัพพปัญญาสัพพหุตาสัพพะเสนหา คุณบิดามี11คุณมารดามี12มาปกป้องย่ำลำคุณพระธรรมคำสอนแม่เจ้าธรณี ปรมี30ทัศปรมัตถ์มี6ปัญญาปรมี ปรมีสัมปโนอิติปิโสภควา สาธุเด้อสาธุเด้อให้มาปกมาบังให้มากัง มาเลื่อมย้ำลำรอ โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ เอายกแรกให้หมานฟอนใส่น้ำประยุกต์สะกดอีเมเฮาจัว ลูกแม่ครับผู้เบาผู้เบาไอ้ฟอนซอยกันไอ้ลุกลุกลุก เมื่อยแล้ววันติดรถแห่หลายเมื่อย คอยบอกแล้วคอยบอกแล้ว ให้มาเต้นหมอลำพอมาสั่นจงแห้งไว้เนี่ย ใส่เบิดตั้งแต่รถแห่แล้วเพิ่นมา สวัสดีแม่ค้าขายปลาหมึก เป็นตาแสบเนาะ แม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายก็สาธุเด้อสาธุเด้อข้าสิโยมือไหวคุณครูทุกงานสาธุเด้อข้าสิโยมือไหวคุณครูทุกงานคุณอาจารย์พร้อมตะแก้วนอสามผู้เพิ่นขามวัตราสงสารโพธิญาณเพ่นทับละกรคนทั้งสิ้นอินพมฟ้าราคาถาอปองอินพมฟ้าคาถาอปองมาประคองคู่ข้าลำลองยาไทยเทพทอนไทยละทุกเราเทวาเทพทอนไทยทุกเราเทวาเทวดาเมืองเมียนผู้เห็นคนปัลลบชันขึ้นนี่ให้เสียงดีล้นเลือนหล่นเลือนธรรมขันธ์80,000หรือ4,500ให้มาปองซอยปองมาปกป้องหัวคิดปัญญามาปกป้องหัวคิดปัญญาอย่าได้ฆ่าทางก่อนให้ลื่นไหลคือน้ำเขาทำสอจะฆ่าก่อนแก่ง่ายเขาทำสอจะฆ่าก่อนแก่ง่ายอยู่ทั้งขวาและซ้ายทั้งหน้าและหลังมาโยข้างยาห่างบางนี้มาโยข้างยาห่างบางนี้คุณภาษีไตโยหน่วยโพทังหามวนเบียนมาเด้อแม่นน้ำเจ้า น้ำเจ้าอาจารย์ทุกบอนบาทเดินก่อนยาใดข้ากะละบางลำใบทุกกรรมคุณแม่ธรณีไว้ทุกกรรมคุณแม่ธรณีมีฤทธิสักดาให้ซอยมาปกป้องมาประคองเด้อแม่นขัวซ้ายหัวใจทั้งคนพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยขอให้ซอยสู้ศาสดาผู้พระตรัสรู้ สารูหูหอมธรรมะคุณพระสงฆ์องค์พระแม่ธรณีน้อยคุณอาจารย์ของค่อยพอมาอะไรสอดสั่งลายควรฟังผู้ข้าบัดนี้แล้วจมหาจมหาบัดนี้แล้วจมหาจมหาบัดนี้แล้วจมหา โอมเพีย ให้ผู้สาวอาหารแลนแต่แม่เบิ่นเบิ่นเบิดบานได้ไหม
คือบ่มีผู้สาว
บ่แม่นถือกันตาหมากอีแม่บ่ละบุญ นี่ละรุ่นนี่แห้งมักรุ่นมีเงินเดือนนี่
ว้าย
600 700นี่โอ้ยอยู่ยาวๆสบาย เอโนชาบ่ต้องล้ำก็ได้อะ
บอกว่าเห็นแก่เงินเลยเนาะนี่เนาะ
เอาหยอกอีแม่ซื่อ แม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายก็ฟังเสียงกองดังตุ่มเปิดเปิงฟังเสียงกองดังตุ่มเปิดเปิงอีแม่ว่าอยากเบิ่งแอวมือกองมาสั่น อาจารย์เฟิร์สเด้าเด้า เด้าไปน้ำตีไปน้ำมึงอาจารย์ เด้าเด้าเด้า ลุกขึ้นเด้าทำไม ลุกขึ้นจังหน่อยเนี่ย โอ้ยเดาว่าเป็นท่าไป
แอวบ่ท่านไหนดี
ว่าเป็นตามีแห้งมาลงเลย ขอบคุณครับป๋าให้มือกอง
ให้มือกองบอกค่ะ
อันบ่มีค่าปากกว่าชาวบ้าน เด้าซ้ำนี่ก็สิได้เงินในค่ำโอ้ สัวเอ็นหัวซ่าเสียบ่ได้เป็นหมื่นมันบ่
ปาสนาหำไผมันกว่า
ป๋าครับ ผมกระเดาเป็นเด้
นี่ โอ้ยเอวเราคือดีเถอะบ้าน่ะ
บ่มีจักเศร้าบ่ครับ อย่าไปแลกกันครับ เมียนว่าคุณนายเมียนว่าคุณนายกันฟังเสียงกองดังตุ่มเปิดเปิงฟังเสียงกองผู้ดังตุ่มเปิดเปิงยามเมื่อเลี้ยงเปิดเปิงเปิดเปิงเป็นตาอ่อนซ้อนอารุชาลำก่อนผู้กำลังสีมวนปานรถด่วนลงก่อท่อมอมันบ่คือเสียงคอแค้นควายดังต่างบัดควายยางดังสาดังไว้บัดควายยางดังสาดังไว้ดึงก็ไปใส่ไถ
เปิดยัง
ห้องห้องบ่จากมองบ่จากซองจากซองอย่ามันต่ำตอกระแทกกากงอเอามารบไม่ฟังเสียงไก่ละบากโจรมันขันฟังเสียงไก่บากโจรมันขันพยาบาลกำนันเสียงเพิ่นประกาศสมัยนี้เงินบาทตกต่ำลอยโตให้ตระครอบครัวประหยัดหัดหีมีลูกสามมีลูกสี่ลูกสี่เพิ่นอยากให้ทำมันเวลาขึ้นนำกันมันจะบ่มีลูกเพิ่นย่านพวกเฮาทุกผู้ลูกมากยากจนฟังเสียงฝนเสียงป่าห้องนำเสียงฝนเสียงป่าห้องนำเสียงระเบิดเขานำเมืองนอกเมืองหน้าตายปัดปูปัดป่าลูกได้ภาคแม่ต่อยแล่นแต่แล่นต่อยแล่นแต่ต่อยต่อยแล่นแต่ผู้แล่นต่อยแล่นแต่ หมอแค้นก็บ่ได้มาดอกแม่จักรยานผ้าลมแขวออกสองเหลี่ยมพุ่นนะ ล่างานซะก่อน จักสองสามมือไปใส่เขียวปลอมซะกับเพิ่นมา อ่ะเงี้ยวกันต่อ สุดยอดป๋าสุดยอดฮอนเอวให้เบิ้งแน่ เอาแห้ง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 กว่านี้แห้งกว่านี้
โอ้ตดสีออก
ต่อยและแต่นั่นเป็นเสียงแค้นบัดผู้แทนหาเสียงขอรับขอผู้คนเด้อครับโปรดเลือกตัวผมใส่ไปฝากข้ารมบอกคือการใส่ผมเป็นคนเด้อและมันใส่ง่าย ใส่ง่ายใจซื่อเถือสัตว์เสียงพอเน้นในเวลาสวดมนต์ยามเศร้าเสียงคนเฒ่าป่วยหลานนอนอูกระดิ่งพ้วยบักตู้กินหญ้าเลาะน้องเสียงป่าห้องเดือนแปดคนลิ้นเสียงป่าห้องเดือนแปดคนลิ้นเสียงจำศีลในเวลาญาติยมสาวานปืนทหารเด้อละแม่นฝึกซ้อมสายแดนสนันบากเสียจักกันห้องดังกองทอดอนโบกกะบังขี้คูเสียงทอนกะบังขี้คูเสียงทอนผู้สาวนอนเสียงโกนทองขี้ปากกุนเลี้ยวเบิ่งคนเด้อละแม่นทั้งไต ทั้งไตห้างคุ้ยกับบทอนกกระทาตากอขอไม่ไตคอนอ่อนอีแอนเสียงงาไขวหลานอ่อนอีแอนเสียงงาไขวหลานเสียงเบคันกับผู้ละผู้สาวตักน้ำผู้บ่าวถามเด้อละแม่นน้ำกล
คนหลายหลาย
น้ำกลละมีผัวละบอ สุภาพพรมีผัวไป
ยังค่ะยังโสดค่ะ
เรื่องจริงบ่นี่
โสดเรื่องจริงค่ะแต่สิ่งนะข่าวลือ
มีละบอแฟนมีละบอผัวบ่มีแฟนมีไป
ว่าท่านได้มี
แฟนกับบ่ท่านมี
แมนค่ะ
คุณแม่รัศมีเสือบ่แม่แฟนยังไม่มีพันมา
เสื้อโลดแม่
แม่ลำดวนเสือบ่แม่ บ่เสือพัน
เสื้อแม่กับว่าท่านได้มีแล้วว่ะ
แม่กับบ่ท่านนี่มี
คือกันเนาะ
มือเดียวมือเดียวมือนี่ละ โอ้ยรุ่นนี้บ่มีจักสิว่าอย่างนั้นเนาะกุ้งสุภาพรให้ถามอีกคำถามหนึ่งแน่
ว่ามาว่ามา
เคยละบ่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 
แม่นยัง
อันนั้นนะ
อันใดล่ะ
อันนั้นนะโอ้ย
โอ้ย
อย่าให้เบาละอันนั้นนะ
อันเด้าฟ้าปี้นนั่นบ่
เคยไป
ว่า บ่เคยเขาหีไปเผาถิ่มทนแล้วเนาะ
คนเราต้องมีประสบการณ์
เออ
อดีตคือวันที่ผ่านมา อนาคต
คือวันต่อไป
คือวันต่อไป
อดีตพ่อจำค่ะ
ฮอนแอวเนี่ยผู้เบา ยังเสินหนาเสินหนังเลย มีแล้วบอแฟนมีแล้วบอบ้าเสียงพอแพ้วเบาบ่เอาเขาใส่หูเบาน้ำสู่ถึงจะถึงจะเบาน้ำสู่ถึงจะถึงจะฟังเสียงหนาเสียงซึมตำพ่อเพียนผานาฬิกาเด้อละแม่นตีขึ้น ตีขึ้นเสียงดังกิ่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 งเสียงดังกิ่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 งเสียงดังกิ่งกิ่งคือบ่ดังปะ มันทานเบิดปะ กิ่งกิ่งเสียงดังกิ่งกิ่ง
นาฬิกาอย่างสิมาดังกิ่งกิ่ง
เอานาฬิกาปลุกเนาะ เสียงโคเข่าสาวตาวตามองได้ป่าบ้านพอดีตาวต่ำทั้งซ้อมซ้อมเสียงไห้เสียงไหลเสียงหลวงเสียงหวังหมูเก่งละมันห้องอยู่ดงป่าห้องโป้งเกินสั่งเสียงกบเสียงทหารเด้อละมันไปให้รบโอ้ย โอ้ยตกใจเบิด มันดังแห้งโพดเสียงปืน
ว่าเป็นระเบิด
โอ้ตกใจดีนะ
เฮียอยู่ใส่ละใจนั่น
ยังว่า โอ้ยมานะขวัญนะ ผมว่ามันเสียงปืนนี่เลย อาจารย์เพี้ยว ขวัญเสียเบิดข่อยอาจารย์ นาฬิกาเดินเข้าเสียงดังกิ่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 งเสียงดังกิ่งกิ่ง กิ่งกิ่งพอเสียงดังกิ่งกิ่ง นาฬิกาดังเอวก็อยากดังคือกันเด้ เสียงขบเข่าสาวตาตามองได้ประมาณพอดีตาต่ำถึงซ้อมซ้อมเสียงไห้เสียงไหลเสียงหลวงเสียงกวงงูเก่งมันห้องอยู่ดงป่าห้องโป่งเกินสั่งเสียงกบเสียงทหารเด้อละแม่นไปรบ ไปรบแม่นปืนดังกองฟังเสียงคลองตีดังมงมงไม่ออกลงจากบ้านไปท่าลำสินสาว
คอยเปียกเบิด
ลงสินลงยางหาเราหน่อยกับแฟนมาหาส่งสัญญาณเอินจูงแขนกันเด้อละแม่นเดินเขาลงนอนบำพุมอาเมื่องุมเบิงแนวแอวเดามวนหลายมวนหลายแอวเดามวนหลายมวนหลายและแอวเดามวนหลาย ขอบคุณคร
ขัอบคุณผู้ใหญ่บ้านโมซี
บ ขอบคุณคุณพ่ออายุมันขวัญยืนพอ ให้มา 40 บาทให้ได้ขึ้นจัก400,000นะพ่อนะซะ
คุณพ่ อผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณป้าป๋า และก็น้องสาว ขอบคุณครับให้ได้ขึ้นจักรอยเท่าพันเท่าเด้อพอเด้อสาธุ46 46จอดสักอาจารย์เฮาบัดนี้ สีหน้านวลหมอลำอ้วนของใหญ่อ่อนซ้อนดี สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยสอยสอยกับพี่น้องฟังสอย
โย่
ไข่เป็ดเพิ่นก็เอิ้นไข่เป็ด ไข่ห่านเพิ่นก็เอิ้นไข่ห่าน ไข่ไก่เพิ่นก็เอิ้นไข่ไข่บัดเทื่อไข่คนเพิ่นก็เอิ้นไข่หำ บอกน้องในอายเป็นหยังเพิ่นก็เอิ้นไข่หำใหม่ อายกับบ่ฮู้กันเลย
พอ
อายเกิดได้ไงมากกับบ่ทันฮู้กัน
ค่อยว่ากัน ค่อยก็สงสัยคือกันเข้ามกผู้บรรจบก่อปอนเท่าใดว่าใหญ่มากกสิทธิ์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิดครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพน้อมนบไหว้ครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปค่ะเป็นปัจจัยชั่วชีวิตศิษย์กับครูค่ะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ยกใส่เข่าเท่าใส่หัวไหวซะก่อนเนาะแม่เนาะ อันต้นกะตามากะตาผู้อีแม่เฮาสะก่อน โอ้ยผู้สาวสำหน่อยข้างบ่ำแขวบอมี่เพิ่นว่ารอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยรอยน้ำหมากนะจ๊ะ โอ้ยอย่าสามารถขับน้ำหมากแล้วล่ะแม่เด้อ โอละนอ เอาแล้วจังว่าขันสาธุ สาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ขาดอำมือนี้จงมาปกมาบาง จงมากังมาเลืม ยามลามือ รอ โอ้ย ละน้อ พระคุณ จั่ว ลำกลอนประยุกต์ใส่เสียงของเสียงก่อนไปนำ ตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่ก่อน บ่มีดอก เสียงของเสียงกองอีแม่มีแต่แค่ดอกเดียวเพิ่นว่าตั้งแต่สมัยอีพ่ออีแม่ แต่ว่าสมัยนี้สมัยใหม่สมัยยุคพัฒนาค่ะ มีของมีกอง มีเบสมีกีตาร์มีแซกมาใส่กลายเป็นหมอลำกลอนประยุกต์ขึ้นมา เอาป้อนซ้อยกันเด้อไอ้ไส้เด้อหน้าเวทีเด้อผู้เบาเมียเผลอเด้อ ละเมนมาคุณได้ขันสาตัวเด้อค่ะจะยอมือไหวคุณครูสอนสั่งคุณผู้บาสาละน้องอาจารย์ข้าจะยกใส่เก้าทวินไปวางเสียนเรียนกันนาขอในวันรอปองของอาจารย์สั่งไว้เติมต่างเติมเทียมขอนั่นแหละขอให้แนมน้ำขาที่รักษาเจ้าใส่ไหลเด้ออเดือให้ไหลออกมาดังน้ำยามเบาอย่าจนอีกอย่างหนึ่งกุ้งมงคลมานี่ค่ะนั้นเอาใหญ่ไผ่ละจิ้นต่อโยงกลางกุกกูนำขอนั่นแหละขอให้จำใจนอนทนอมคุณเป็นพางบางทีเด้อบางทีเด็กหนุ่มน้อยสาวเสียแก่สมขอนั่นแหละขอให้จิตกระจอดลมหลงที่ทางเมือคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณประสงค์องค์การนี่โมสามารถน้อยมาคอยเลี้ยงอย่างไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อบ่ในคณะเมื่อนี้สิลำแข่งขันคุณหนักนั่นม้วนอยู่ในดินอีกคนสินีสนาคนดำเวทมนต์ก็ตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกสิ่งพิงคลาฟ้าเจ้าดังขอละฮาละวายทุสันคุณพ่อบิดาคุณครูมหาสารนจเนตหมดเห็นอยู่ในนามละพระสยามผู้นั้นเวสกุลเป็นไอเมื่อเนเดอข้าประดับดอกไม้บูชาอ้อยขันธรรมทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้มานิมิตแห่งตนโตข้าคุณครูมหาสารนอคุณอ คุณดอกอ้อยน้ำมาสยาได้ตกตะต้อยรอยลาทาเสียงถ้าแต่ไปถอยลาทาเสีย ยกแรกแหกหมันยกแรกแหกไรการ เป็นของธรรมดาแบกเห็นหันสูงลงหันต่ำต้อง ไหวอ่อย่อครูข้าเพื่อระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ข้าเพื่อเพิ่นศิษย์สอนประสาทวิชาให้แก่กุ้งสุภาพรว่าสิเป็นคุณแม่อุบลหน่อยสุขันคุณพ่อวงเดือนไสรัก ขอยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้สักก้อนก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ โอ้ผู้เบาเมียเผลอทางผีคือขึ้นแต่เว้นทนบัดนี้ เออ พ่น เอานั่งยอกนั่งทางสักก้อนเถ่าเด้อ เมียบ่ท่านได้มี เมียยังไม่มา เกี่ยวผู้เบาสักก้อนมาเนี่ย ละเมนมาคุณได้ข้าเลียวเห็นหน้าบ่าวผู้มาฟังลำสามกูงามของงามของและเตได้ใจเอ่ยมีผู้จองแล้วขอเกี่ยวแก่ใจแสนเสียดายเป็นลูกใจของใคร ป่านใดนอกขอไปเด้อคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาหวานช้ำมีแฟนประจำแอวบ่นอพี่มีก็มีอยู่บ้านบอกป่วยอ่านสำแฟนขอโทษแทนตาหากเป็นคุณเมียน้องรักพี่จะได้ปากขออ่อนวันลายแห่พอเลี้ยวเลี้ยวมาลำนึกน้องเป็นหมอลำอาชีพพ่อสามตีโตเจ้าก็สนละสองคนมาตั้งแต่นานนเลาะสองคนมาตั้งแต่นานนานโอ้สงสารนางลามจากหัวมาวัดเกี่ยวใจเดียวไม่มีไรรัก ใจเดียวไม่มีไรรักเป็นแฟนสะบักเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสด
จริงสิ
หัวน้องของกุ้งยังโสด
ห่วย
ได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่มีประเด็นอยากจะพอส่งแผ่นลำโจสันตามบอได้รับเงินเหลือแต่มาไม่รันบ่มีใบประกาศควบสามารถของคอยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจไปไกลก็ไปไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีโลกใจจะให้รังนอนกินสินสมสังกะละโบละมังแต่เก่าหน้าสิบังไว้เจ้าเบิดเอียงสู่อันทางเด้อวิจังมาทางน้องนี่ยากแต่พี่แม่แม่ยากแต่เสียของนี่ให้พี่ชายไปจอยเมียมีเมียเพียต้องมา เมียมีเมียเพียต้องมาถ้าหากเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำก็เรียบลำเสียเอาลำเนี่ยก็เรียบลำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไปได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นก็เมีย เมาก็เรียบเมาเสียเอาเมาเนี่ยก็เรียบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไปได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นก็เมียเบียร์กับเราเป็นของเมากินมวนเบียร์หรือเราเป็นของเมากินมวนอย่าสนมาปังหาจากเมื่อบ้านแต่งดอกไปเมื่อบ้านแต่งดองสีหน้าในของเจ้าบ่ใหญ่เฮียมา ท่านเบ้าอันว่าของเพิ่นว่าอย่างนี้นาบูดผู้โยหรือตัวเอนุซา
ลงไงไหมเนี่ยที่
สีหน้าในหำเจ้าใหญ่ๆยับมา
ก่อนลำจากไหนมามวนคักมวนเนี่ยเนี่ย
มาได้แท้มันบ่าย่องเนาะ
ให้จีว่าของเจ้าของหน่อยเนาะ
พันพ้นลงไปค่ะเป็นการไปออยอครูค่ะเพื่อระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่เพิ่นศิษย์เพิ่นศาสตร์สอนประสาทวิชาให้กะแก่กุ้งสุภาพรสายรักค่ะในเมื่อนี้วันนี้จะได้มาเป็นหมอรองหมอลำยืนในพี่น้องได้ค่ะเบิ้งได้แย่งน้ำกันค่ะในคำขึ้นวันนี้ขอบคุณพี่น้องนะคะทั้งเก่าและกับใหม่เด้อ สวัสดีพี่น้องที่ มาที่หลัง
กำลังเดินทางมาหอดมาถึง
กำลังเดินทางมา
เหมารถตู้มาบนตัวนี้
เนาะค่ะ มองนั่งกัน หลายเมื่อนี้พี่น้องค่ะเดินเปลี่ยนเติร์ดเลยค่ะ
เดินตีลังกา
เนาะค่ะ เดินตีลังกาเพื่อนนะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนๆครับที่มาให้แรงเชียร์แรงใจพวกเราวันนี้ที่ไบเทคบางนานะครับ
โอ้โห
เดินกว้างดีจังเลยวันนี้
ไบเทคทงนา
ไบเทคทงนา
ไบเทคทงนาค่ะ
เหลียวลงไปทั้งลางอีแม่นางหัวยุ่มยุ่มตำหมากแจะแจะอีแม่แล้วบ่าโอ้ย ส่วงจะเป็นเอาให้แม่ได้ลูกเด้อ